ภาคการส่งออกเนี่ยคิดเป็นประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะ ซึ่งต้องยอมรับว่าตลอด สิบ เดือนที่ผ่านมาการส่งออกบ้านเราเนี่ยติดลบมาต่อเนื่อง ทำให้เครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวนี้เรียกได้ว่าแทบจะดับลง
ความท้าทายที่เราจะต้องบริหารความเสี่ยงก็คือเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่กระเตื้อง การแข่งขันมีสูงขึ้นมาก
อืม
ในมิติของผู้ประกอบการเอง ในมิติของภัยธรรมชาติ
อืม
นะครับ แล้วก็ในมิติของเศรษฐกิจด้วย
อืมมีแนวทางอะไรที่เห็นเป็นรูปธรรมแล้วบ้างคะสำหรับส่วนที่ภาครัฐดำเนินการเพื่อช่วยสนับสนุนภาคเอกชน
เราจะต้องมีการจับคู่หรือมี network
อ
เครือืข่ายทั้งระบบ
ม อืม
ของผู้ประกอบการไทย
คุณผู้ชมคะ WEALTH IN DEPTH วันนี้นะคะเราพามาเจาะลึกภาคส่วนที่สำคัญแล้วก็ถือว่าเป็นพระเอกในช่วงก่อนหน้านี้ของเศรษฐกิจไทยนะคะนั่นก็คือการค้าระหว่างประเทศค่ะหากย้อนกลับไปนะคะสัดส่วนการค้าระหว่างประเทศบ้านเราภาคการส่งออกในคิดเป็นประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะซึ่งต้องยอมรับว่าตลอด สิบ เดือนที่ผ่านมาการส่งออกบ้านเราเนี่ยติดลบมาต่อเนื่องทำให้เครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวนี้เรียกได้ว่าแทบจะดับลงถ้าพูดแบบนั้นก็ไม่ผิดมากนักค่ะคำถามก็คือหลังจากโควิด สิบเก้า เราเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายมิตินะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจีนอเมริกาที่ทำให้ต้องมีจีน plus one ก็คือการกระจายฐานการผลิตการบริโภคเองนะคะรวมถึงการลงทุนก็กลายเป็นพระเอกหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลายประเทศเพื่อที่จะชดเชยกับตัวเลขการค้าระหว่างประเทศที่ปรับตัวลดลงนะคะคำถามก็คือบ้านเราเองมีวิธีในการรับมืออย่างไรท่ามกลางความท้าทายที่เกิดขึ้นรวมถึงโอกาสน่านน้ำใหม่ๆอุตสาหกรรมที่เป็นเป้าหมายของเรามีอะไรบ้างนะคะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะที่จะมาพูดคุยกับทางด้านของคุณรณรงค์ พูลพิพัฒน์นะคะอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศที่จะมาเจาะลึกในเรื่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
ก่อนอื่นถามท่านเกี่ยวกับภาพรวมการค้าระหว่างประเทศก่อนนะคะเราเห็นอะไรบ้างในช่วงที่ผ่านมาคะ
ครับภาพรวมการค้าของไทยกับคู่ค้าทั่วโลกเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราดูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็ภาพรวมก็เป็น ยี่สิบ ล้านล้านบาท
อือหือ
การค้ารวมนะครับถ้าการส่งออกเนี่ยนะครับก็เป็น เก้าจุดหก ล้านล้านบาทก็เกือบสิบนะฮะ
อืม ค่ะ
ถ้ามาดูเจ็ดเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านล้านบาท
อืม
นะครับถ้าเป็นส่งออกก็เป็นอยู่ที่ ห้าจุดห้า ล้านล้านบาทกลมๆนะครับ
ค่ะ อือหือ
แต่ว่าในส่วนของการค้าของประเทศเนี่ยเราก็มักจะแบ่งนะครับออกมาเป็นแยกต่างหากเป็นการค้าชายแดนและผ่านแดน
อืม
ก็คือการค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
นะครับถ้าเรามาดูย้อนหลังในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หกสิบห้า มูลค่าการค้ารวม นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง ล้านล้านบาท นะครับ แต่ถ้าดูในปี สองพันหกสิบห้า เนี่ยปีเดียวนะครับ
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ย นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านล้านบาท
อือฮึ
นะครับ และเมื่อเทียบกับเจ็ดเดือนแรก ของปีนี้
ค่ะ
นะครับก็ลดลงนิดนึงครับ ลดลง ศูนย์จุดสี่สี่ ก็คือร้อยละ ศูนย์จุดสี่สี่
อือฮึ
นะครับก็อยู่ที่มูลค่าอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทครับ
อืม ค่ะสำหรับใครที่อาจจะไม่เข้าใจคำว่าชายแดนกับผ่านแดน
นะฮะ
ท่านอธิบดีเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าแตกต่างกันยังไง แล้วก็นัยยะของการค้าที่ผ่านมาเนี่ยมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับชายแดนก็ ประเทศไทยทำการค้ากับประเทศ นะครับที่อยู่ตามพรมแดนประเทศไทยก็คือทำกับสปป.ลาว
อือฮึ
กัมพูชาพม่าแล้วก็มาเลเซียครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านแดนก็หมายความว่าไทยส่งสินค้า ผ่านประเทศที่อยู่ นะครับชายแดนไทยไปยังประเทศที่สามก็คือไปจีน
อือฮึ อา
ไปเวียดนามไปสิงคโปร์เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
สำหรับการค้าเอาปีหกห้าก่อนดีกว่า นะการค้าชายแดนก็ หกแสน สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาทครับ
อือฮึ
แต่ถ้ามาดูปีหกหกนะครับเจ็ดเดือนแรกเนี่ย
ค่ะ
นะครับของชายแดนนะครับก็อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาท
อืม
ถือว่าติดลบไป เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ ช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับติดลบ
ค่ะ
เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของชายแดน แต่ถ้ามาดูผ่านแดนเนี่ยของปีหกห้า ก็อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
อือฮึ
นะครับก็เกือบเกือบ สามแสนแปดหมื่นสองพัน ล้านนะครับ นะครับ ถ้าไปดูปีหกหก เจ็ดเดือนแรกเนี่ยก็อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
อืม
อันนี้พอไปเทียบกับเจ็ดเดือนของปีหกห้านะครับบวก สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเราเอาของชายแดนกับผ่านแดนนะมาเฉลี่ยกัน ก็จะทราบว่าผ่านแดนมัน มันโตเร็วนะครับคือมันโตสิบสามถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ชายแดนมันมันลงลบเจ็ดจุดเจ็ด
อะฮะ
แต่มาเฉลี่ยกันมันแค่ ติดลบไปแค่ ศูนย์จุดสี่สี่ เอง ก็ถือว่าการค้าผ่านแดนก็ช่วยได้เยอะครับ
อืม อือฮึ สำหรับ เจ็ด เดือนที่ผ่านมานะคะ แล้วเรามองช่วงที่เหลือของปีนี้ยังไงบ้าง มีโอกาสที่เราจะหวังพึ่งการค้าผ่านแดนให้มาชดเชย เรื่องของผลกระทบจากการค้าชายแดนได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็เป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล ปัจจุบันนะครับที่ต้องการที่จะกระตุ้น การค้าชายแดนและผ่านแดน ให้มีมูลค่าสูงแล้วก็ให้มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นด้วย
อืม
นะครับก็เป็นที่ทราบดีท่านนายกเศรษฐาก็ได้ลงพื้นที่ไปจังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
หนองคาย แล้วก็ไปดูพื้นที่ทั้งการค้าทั้งจุดผ่านแดนทั้งด่าน
อืม
แล้วก็มาดูระบบโลจิสติกเนี่ย ก็จะเห็นปัญหาและอุปสรรคบ้างนะฮะ แล้วก็ หลายหน่วยงานก็ได้มาหารือกัน ก็จะเห็นอุปสรรคบางประการเช่นการขนส่ง
อืม
อาจต้องใช้ระยะเวลาในอดีตที่ผ่านมาอาจใช้ระยะเวลาที่มากขึ้น
ค่ะ
ต่อไปนี้ก็จะพยายามที่จะลด นะฮะระยะเวลาขั้นตอนลง นะครับอาจจะมีการเพิ่มขนาดของถนนขนาดของรางก็ตรงนี้ก็มีการก่อสร้างอยู่
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีการ ปรับเปลี่ยนบูรณาการของหน่วยงานต่างๆจากที่มีการให้ใบอนุญาต หรือการตรวจสินค้าเนี่ยแต่ละจุดแตกต่างกันแต่ละหน่วยงาน
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นศุลกากรอยู่อีกที่หนึ่ง นะครับการตรวจสินค้าการตรวจสุขอนามัยพืชและสัตว์ นะครับการให้ใบอนุญาตนำเข้าส่งออกก็อยู่อีกที่หนึ่งแต่ละหน่วยงานเราต้องเอามารวมกัน
อ๋อ ค่ะ
นะครับหรือเรียกว่า one stop service ซึ่งเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลชุดนี้ครับให้อยู่ในที่เดียวกันเพื่อความสะดวกต่อผู้ส่งออกและนำเข้านะครับ
อื ม อือฮึ
รวมทั้งก็ต้องใช้ ช่องทางอื่นๆที่จะกระตุ้น การค้าผ่านแดนและชายแดนด้วย เช่นการเจรจา ผ่านกรอบความร่วมมือต่างๆทั้งในระดับภูมิภาคและก็อนุภูมิภาค
อืม
เช่น แอคเมก จี เอ็ม เอส ไอ เอ็ม ที จี ที แล้วก็เป็นการขยายโอกาสทางการค้า เป็นการที่จะมีการเจรจาต่อรองมีการให้ผลประโยชน์ซึ่งกันและกันกับประเทศคู่ค้าชายแดนของไทย
อือฮึ ค่ะ
ในเวลาเดียวกันก็ต้องแต่ละหน่วยงานต้องมีมาตรการ กระตุ้น การค้าด้วย
อืม
อย่างกรมการค้าต่างประเทศเราก็มีมาตรการจัดมหกรรมการค้าชายแดน นะครับในหลายๆจังหวัดที่อยู่ตาม
ค่ะ
ด่านหรือตามจุดผ่อนปลนต่างๆนะครับก็จัดต่อเนื่องทุกๆปีเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มียุทธศาสตร์เยอะแยะมากมายนะครับเช่นการ
อือฮึ
เข้าเจรจาในระดับพื้นที่
ค่ะ
นะฮะในการเปิดด่าน
อืม
ในการเปิดจุดผ่อนปลนทั้งสองฝ่าย
อือฮึ
นะปัจจุบันนี้ฝ่ายฝั่งไทยก็จะเปิดมากกว่าฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ก็จะมีการเจรจาในระดับพื้นที่ นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับไปพบปะหารือกับเจ้าแขวง
ค่ะ
หรือผู้มีอำนาจในประเทศเพื่อนบ้านต่างๆนะครับ
อืม เรามองว่าอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้การค้าชายแดนได้รับผลกระทบในช่วงที่ผ่านมาและ ผ่านแดนถึงได้รับอานิสงส์ให้เติบโตขึ้นได้คะ
ก็แน่นอนนะครับเศรษฐกิจ
อืม
ของประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวกัมพูชา แล้วก็ เมียนมา
อืม
อย่างพม่าหรือเมียนมาอย่างเงี้ยเราก็ทราบดูว่ามีการสู้รบกัน นะครับในทั้งในเมืองหลวง
ค่ะ
แล้วก็แถบ จังหวัดที่อยู่ชายแดน
อืม
เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีกว่าก่อนหน้านั้น
ค่ะ
สปป.ลาวก็เช่นเดียวกันนะครับเงินกีบก็อ่อนค่ามาก
อือฮึ
กำลังซื้อลดลงมากการบริโภคภายในประเทศก็อ่อนลง กัมพูชาก็ใกล้เคียงกัน
อืม
นั่นก็เป็นปัญหาหลักเลย ที่การส่งออกของไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านลดลง
ค่ะ
อย่างนี้สำคัญ แต่การผ่านแดนเนี่ยก็ยังถือว่าโตมากนะครับโต
อือฮึ
อย่างในต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยไทยเราก็ส่งออกทุเรียนไปเยอะนะครับ
อืม <chuckles>
ผลไม้ทุเรียนมังคุด
ค่ะ
ลำไย นะครับก็ส่งไปก็ถือว่าเป็นการช่วยให้มีการขยายการค้า
อืม
แล้วก็ เราก็ยังเล็งเห็นประโยชน์ตรงนี้อยู่แล้วอยากที่จะ รักษาตลาดอยู่
อืม
ก็มีการทำแผนนะครับว่าปีหน้าระบบโลจิสติกส์ควรจะพัฒนาปรับปรุงไปในแนวทางใด
อืม
เพื่อให้การส่งออกจากไทยไปยังจีนเนี่ยนะครับรวดเร็วแล้วก็ภายใต้กรอบเวลาที่กำหนดนะครับ
ค่ะ เราเห็นความท้าทายมิติไหนเพิ่มเติมระหว่างการค้าชายแดนผ่านแดนในมุมมองของท่านอธิบดีบ้างไหมคะ
ความท้าทายที่เราจะต้องบริหารความเสี่ยง
อืม
ก็คือเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่กระเตื้อง
ค่ะ
นะครับถ้าแย่ลงก็แปลว่าส่งออกเราก็จะต้องแย่ลง
อืม
ถ้าตามสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ อีกอันนึงคือการแข่งขันครับ
อือฮึ
ถ้าเรามองการค้าผ่านแดน นะครับมันก็จะมีผลผลิตผลไม้จากประเทศอื่นๆเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเช่นทุเรียน
อืม ค่ะ
นะครับมีผลผลิตสูงมากขึ้น นะครับที่เวียดนาม
อืม
หรือจากมาเลเซียอินโดนีเซียก็เป็นคู่แข่งของไทยครับในตลาดจีน
อือฮึ
นะครับแล้วก็ผลไม้อื่นๆเช่นกันครับ
ค่ะ แล้วในมิติของภาครัฐที่เราวางแผนไว้ที่จะพัฒนาทั้งโลจิสติกเองเรามีแผนที่จะหาน่านน้ำใหม่ๆ หรือว่าในมิติของสินค้าบริการเพิ่มเติมเพื่อที่จะชดเชยผลที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
เรามองอยู่เหมือนกันแต่ก็ มันก็เป็นปัญหาที่ทับถมกันมานะผมยกตัวอย่างเช่นการส่งออกมันสำปะหลัง
ค่ะ
นะครับเป็นการส่งออกสินค้าเกษตรอื่นๆเนี่ย มันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์เอลนิโญ ภัยแล้งหรือแม้กระทั่งภัยธรรมชาติทำให้ผลผลิตของไทยเนี่ย
อืม ค่ะ
ลดลง
อือฮะ
มันสำปะหลังก็คาดการณ์ว่าปีหน้าจะลดลง
อืม
นะครับข้าวปีนี้ไม่ค่อยลดครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นนาปียังพอได้อยู่นะฮะแต่ถ้าเป็นปีหน้าเนี่ย ก็ไม่แน่อาจจะลดลง
อืม
นะแล้วก็มีสินค้าเกษตรหลายตัวนะครับที่ที่ มีปริมาณผลิตลดลงเพราะนั้น
อือฮึ
ก็คาดการณ์กันไปครับว่าการทดแทนมันก็จะจะมีผลเสียไป ควบคู่กันไปนะครับ
อืม แล้วในมิติของ เอ่อ ภาคเอกชนเอง เราเห็นศักยภาพภาคเอกชนไทยมากน้อยแค่ไหน แล้วเขาควรพัฒนาอะไรเพื่อที่จะรับมือหรือว่าตั้งรับกับความท้าทายที่เกิดขึ้นนี้คะ
ความจริงการท้าทายเนี่ยถ้ามองมากกว่าที่ผมได้บอกไปแล้วเนี่ย มันจะมีอีกมิติหนึ่งก็คือการแข่งขัน
อืม
ระหว่างผู้ประกอบการกันเอง
อ๋อ
ด้วยอย่างเช่น เดิมทีเราส่งทุเรียนออกไปยังจีนเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีล้งคนไทย
อืม
เราก็จะมีชิปปิ้งคนไทยมีโลจิสติกไทย นะครับและไปส่งไปถึงจีน
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่ ทุเรียนเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่รับความนิยมมากในจีน
อือฮึ
นะครับ ในเมื่อผู้ประกอบการเห็น นะครับ
เห็นโอกาส
ประโยชน์และโอกาสเนี่ย
อา
ก็กลายเป็นว่าเรามักจะเห็นล้งจีน
อ๋อ
เรามักจะเห็นโลจิสติกจีน หรือแม้กระทั่งระบบโลจิสติกทั้งระบบเนี่ยเช่นรถบรรทุก
ค่ะ
ต้องไปเปลี่ยนหัวรถที่ลาวอย่างเงี้ย นะครับกลายเป็นว่า
อืม
มันมี benefit ที่มีการแชร์กับระหว่างผู้ประกอบการเยอะแยะคือตัวเล่นเยอะมาก
อือฮึ อืม
ก็แปลว่าการแข่งขันมีสูงขึ้นมาก
อืม
ในมิติของผู้ประกอบการเอง ในมิติของภัยธรรมชาติ
อืม
นะครับแล้วก็ในมิติของเศรษฐกิจด้วย
อืม
ความท้าทายความเสี่ยงพวกนี้ต้องมีการบริหารจัดการ
อือฮึ
หนึ่งก็คือนำกฎหมายมาใช้ นะครับว่าการประกอบธุรกิจในประเทศไทยเนี่ย
อืม
ต่างชาติประกอบธุรกิจได้หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับสองก็คือก็ต้องมีการ ยกระดับความสามารถการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยนะไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือจากภาครัฐ
ค่ะ
การให้เงินทุนเงินกู้
อือฮึ
นะครับหรือการให้ความรู้ นะเช่นการให้ความรู้ในการขอใบอนุญาตในการส่งออกแนวทางหรือด่านต่างๆคือทุกอย่างภาครัฐต้องช่วยเหลือเอกชน
อืม ค่ะ
พูดง่ายๆโดยรวมก็คือภาครัฐจะต้อง ช่วยเหลือผู้ประกอบการแบ่งเบาภาระแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือลดกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคต่อการประกอบธุรกิจ
อือฮึ อือฮึ
ให้ภาคเอกชนได้ประกอบธุรกิจอย่างสะดวกรวดเร็ว
อืม
นะครับ
มีแนวทางอะไรที่เห็นเป็นรูปธรรมแล้วบ้างคะสำหรับส่วนที่ภาครัฐดำเนินการเพื่อช่วยสนับสนุนภาคเอกชน
ก็แน่นอนนะครับเราก็พยายามลดกฎระเบียบ
อือฮึ
นะเช่นการออกใบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า
อือฮึ
ซึ่งในอดีตเดิมทีเนี่ยค่อนข้างจะช้าปัจจุบันเนี่ยมีความรวดเร็วมาก
อืม
สามารถที่จะ register ขอใบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าออนไลน์
อ๋อ
แล้วก็ไปปริ้นเอาท์ นะในจังหวัดที่คุณส่งออกไปชายแดนก็รวดเร็วขึ้นอีกหน่อยเราก็จะพัฒนาเป็น
ค่ะ
one stop service ที่ที่มี
อือฮึ
สถานที่ให้ใบอนุญาตหรือทุกๆอย่างรวมกันในในที่ที่เดียวกัน
อืม
นะซึ่งประกอบไปด้วยหลายๆหน่วยงานภาครัฐก็มีการพัฒนามาตลอด
อือฮึ ค่ะ
นะครับนี่คือแค่ตัวอย่างนะครับ
อีก อย่างตัวอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ
อีกด้านหนึ่งที่เมื่อสักครู่ท่านอธิบดีพูดถึงก็คือเรื่องกฎหมายที่ในแง่ของการดำเนินธุรกิจ เอ่อ ในไทยจากทางด้านของต่างชาติเอง ตรงนี้เราดำเนินการอะไรเพิ่มเติมบ้างคะ หรือว่าเรามีแผนในมิติไหนบ้าง
ครับจริงๆก็ดำเนินการมาตลอดนะครับ
อืม
แต่กฎหมายเนี่ยกฎหมายโดย ปกติย่อมมี มีช่องอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นการประกอบธุรกิจหรือการกระทำใดๆก็แล้วแต่ นะครับที่อาจจะหมิ่นเหม่
อือฮึ
หรือว่าใช้ช่องทางที่กฎหมายไม่สามารถเอื้อมถึงได้แล้วมันก็ยังเกิดอยู่
อืม
แต่ภาครัฐก็พยายามที่จะนะครับแก้ไขโดยวิธีการเราก็อย่างกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราก็ประสานงานร่วมกับ ดี เอส ไอ
อืม
นะครับในการตรวจ จับ นะครับผู้ประกอบการต่างชาติที่มาจัดตั้งธุรกิจในนี้
ค่ะ
นะครับโดยไม่ได้รับใบอนุญาตหรือใบประกอบการ
อือฮึ อืม
นะครับ
ซึ่งเราก็ดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ต่อเนื่องครับ
แต่ว่า challenge หรือว่าความท้าทายก็เพิ่มขึ้น
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
อืม ทีนี้ธุรกิจที่น่าจะเหนื่อยมากหน่อยคือ เอส เอ็ม อี นะคะ เรามีแผนสนับสนุนหรือเรามองว่าเขาควรได้รับการช่วยเหลือในมิติไหนเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
ก็เท่าที่เราฟังเนี่ย ต้องยอมรับเลย เรื่องเงินทุนสำคัญที่สุด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเงินกู้หรือทุนเริ่มต้นหรือใดๆกันแล้วแต่
อือฮึ
เอส เอ็ม อีต้องการอันดับหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะอันดับสองก็คือเรื่องของการให้ความรู้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วๆไปนะเทคโนโลยี innovation ต่างๆให้ความรู้ทางด้านการนำเข้าส่งออก
ค่ะ
นะครับระเบียบของประเทศผู้นำเข้าด้วย
อืม
นะครับ
ซึ่งก็ถือว่าจริงๆก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็เป็นอาวุธที่ต้องติดตัวเขาไปด้วย
ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ
อืม ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือในแง่ของการค้าเองเนี่ยนะคะ ก็มีหลายด้านทีเดียวที่เราพูดถึงอุปสรรค อยากให้ท่านพูดถึงโอกาสหรือว่าจุดเด่นของการค้าไทยบ้างนะคะ ในภาพรวมและชายแดนผ่านแดน ท่านมองเห็นว่าไทยมีความได้เปรียบในด้านไหนบ้างคะ
คือคำถามนี้ผมขอให้ขยายไปเป็นการค้าโลกเลยก็ได้
อาค่ะ
นะครับ เอส เอ็ม อี ต้องทำอะไรบ้างและจุดเด่นของไทยคืออะไรแบรนด์ไทยหรือสินค้าไทยเป็นที่นิยมนะครับในตลาดโลก
อือฮึ อืม
เพียงแต่ว่าการแข่งขันเนี่ยผมว่าต้องเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน
อือฮึ
เราไปสำรวจตลาดในหลายที่ไม่ว่าจะเป็นตลาดชายแดนประเทศเพื่อนบ้านที่หรือตลาดอาเซียนที่นิยมแบรนด์ไทยในตลาดต่างประเทศก็นิยมแบรนด์ไทยในบางสินค้าเช่นกัน
อืม
นะครับแต่การแข่งขันมันอยู่ที่ว่าความสามารถของการแข่งขัน เอส เอ็ม อี
ค่ะ
นะถ้าผมจะแนะนำเนี่ยผมจะบอกว่าเราจะต้องมี การจับคู่หรือมี network เครือข่ายทั้งระบบ
อืม อืม
ของผู้ประกอบการไทยที่ต้องขายสินค้าไทย
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีอย่างนั้นในทุกๆสินค้าหรือทุกๆ sector
ค่ะ
มันจะมีเฉพาะบริษัทใหญ่ๆ ที่ไปจัดตั้งธุรกิจในประเทศคู่ค้าแล้วก็นำเข้าสินค้าจากบริษัทของตัวเองไป
อืม อือฮึ
แต่ เอส เอ็ม อี เนี่ยแทบจะไม่มีเลย
ค่ะ
แล้วก็ส่งไปแล้วเราก็อาศัย importer นะแล้วก็อาศัย distributor ที่นั่นซึ่งก็ต้องจ่ายค่าบริการนะครับเราดูตัวอย่างอย่างจีนอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ที่ผมเรียนไปสักครู่เนี่ย พอเขาเห็นว่าโอกาสดีในการส่งออกทุเรียน จีนก็เข้ามาทำลงซะเอง
อืม
โอกาสดีในการส่งออกมันสำปะหลัง จีนก็เข้ามาทำโรงงานรับซื้อมันสำปะหลังซะเอง
ค่ะ
อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงทุกรายแต่มันมีเคสให้เห็น
อะฮะ
นะครับเช่นเดียวกันครับเราอยากต้องการกระจายสินค้าไทยไป เราก็ต้องมีคนไทยไปเป็น importer เป็น distributor ในประเทศนั้นๆเพื่อที่จะสร้างโครงข่ายและเข้าตลาดในประเทศคู่ค้าได้
อืม อือฮึ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ มันเป็นเรื่องความท้าทายและมันก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องดำเนินการและทำให้มันได้ในอนาคตเป็นเป็นการแก้ไขปัญหา
อืม ค่ะ
แนวทางหนึ่ง
เป็นมุมมองที่ดีมากเลยนะคะ คำถามคือแล้วเขาติดขัดอะไร เราทำให้เราไม่เห็น เอส เอ็ม อี ไทยจับมือเป็น network ที่แข็งแกร่ง ทั้งๆที่เราก็เห็นนักธุรกิจไทยก็ทำการค้ากับต่างประเทศมาโดยตลอดเนี่ยแหละค่ะ มันติดขัดตรงไหนคะ
เราทำภายใต้ข้อจำกัดนะครับ นะครับแต่ถ้าเราดูวิธีการของ ก็ขออนุญาตเอ่ยญี่ปุ่น
อืม
หรือจีนเนี่ย
อือฮึ
เขาทำทั้งระบบครับ
อ
ทั้งโครงข่ายื
ม
ทำตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ
ค่ะ
นะครับก็คือพูดง่ายๆคือกินรวบ
อะฮะ
แต่เราเนี่ยเราไปอาศัย เราแค่ส่งออกผู้ส่งออกก็ส่งออกส่งออกก็ไปจ้างชิปปิ้งอีก
เหมือนเป็นแค่เฟืองเดียวของระบบ
อ่าก็เหมือนกับผู้ผลิตก็ผลิตผู้ผลิตก็ส่งให้ผู้ส่งออกผู้ส่งออกก็ไปให้ชิปปิ้งชิปปิ้งก็ไปเป็นอย่างนี้มันก็ต้องมีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำให้เราเป็น
อืม อื ม
พัฒนาจาก เอส เอ็ม อี
ค่ะ
จาก S ไปเป็น M ก็ยากแล้วจาก
อา ค่ะ
M ไปเป็นไปเป็น large ก็ก็ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ไปเป็นบริษัทข้ามชาติเพราะงั้นผมมองตรงนี้ว่าสำคัญนั่นคือเรื่องของการแข่งขันแต่อันนึงก็คือเรื่องของ
อือฮึ อือฮึ
การ branding สินค้า
อืม
แล้วก็ branding ตัว ประเทศและผู้ประกอบการ
อือฮึ
ผมใช้คำนี้นะสิ่งแวดล้อมแล้วก็
อืม
การที่ ผู้บริโภคเนี่ยการตอบสนองต่อผู้บริโภคสำคัญยิ่ง
อือฮึ
ถ้าสินค้าเข้าตลาดได้ก็จริง แต่ถ้าไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจะยากมาก
อ๋อ
นะครับในอนาคตเช่นเดียวกันถ้าไม่สนองตอบต่อความต้องการผู้บริโภคคุณก็แข่งไม่ได้อยู่แล้ว
อะฮะ ค่ะ
มันไม่มีอะไรยากเลยที่ที่ที่เราจะคิดหนึ่งก็คือราคา
อือฮึ
ที่ถูกกว่าเพื่อนบ้านคู่แข่ง
อืม
สองคือคุณภาพสินค้าสามก็คือสินค้าที่ตรงต่อความต้องการของโลกอนาคตเช่นสิ่งแวดล้อมและผู้บริโภค
อืม ท่านให้คะแนนความพร้อมของเราในด้านนี้แค่ไหนคะ
ผมคิดว่าเราเรา เราจะพร้อมดีกว่า นะครับเพราะเรามีการเตรียมการ
อืม
ภาคเอกชนทราบดีครับ ว่าประเทศผู้นำเข้านะจะมีมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
จะมีมาตรการด้านแรงงาน
อืม
และมีมาตรการอื่นๆที่เป็น trade related นะก็มีผู้ประกอบการหลายคนก็ พร้อมละเตรียมความพร้อมแต่ต้องดูไปว่าการแข่งขันมันจะมีสูงขึ้นมากขนาดไหน
ค่ะ อะฮะ
นะครับ
ในฐานะที่ท่านอธิบดีขออนุญาตนะคะ ทำมาหลายกรมแล้วเหมือนกัน เรามองว่าความเชื่อมโยงหรือว่าโอกาสของไทยนะคะ ที่จะได้รับการพัฒนาและได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐในการเติบโตในแง่ของการค้าต่างประเทศ เรามองเห็นอะไรบ้างคะ
ก็ต้องมองหลายมิตินะครับ
อืม
ผมเอากระทรวงพาณิชย์เป็นโมเดลแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะ ถ้าอยากจะส่งสินค้าตัวหนึ่งออกไปเนี่ย
อืม
นะครับผู้ส่งออกก็ต้องรู้แล้ว ว่าสินค้าที่ส่งออกในประเทศนั้นเนี่ยมีความตกลง การค้าเสรีหรือเปล่าหรือที่เราเรียกว่า
อืม
เอฟ ที เอ ถ้าเราส่งไปในประเทศที่ไม่มี เอฟ ที เอ เนี่ยก็คาดเดาง่ายๆคือน่าจะโดนภาษีนำเข้าที่สูง
อือฮึ
แต่เราส่งไปในตลาดที่มี เอฟ ที เอ เนี่ยภาษีก็ต่ำหรือไม่ก็เป็นศูนย์เลย
ค่ะ
นะอันดับแรกก็ต้องรู้ก่อน
มี เอฟ ที เอ หรือเปล่าอืม
อ่าถ้าถ้ามีคุณก็เลือกประเทศที่มี เอฟ ที เอ
อืม
นะ หรือถ้าไม่มีแล้วผู้ส่งออกไทยเนี่ย ส่งออกไปในตลาดนี้เยอะมาก
อือฮึ
คุณก็มีสิทธิ์ที่จะออกเสียงได้ voice ได้บอกหน่วยงานได้ว่าประเทศนี้เป็นคู่ค้าสำคัญของไทยนะ
อืม
ทำไมภาครัฐไม่พิจารณาทำ เอฟ ที เอ กับประเทศนี้
อื
นะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่หนึ่ง
ม ค่ะ
ที่สองก็เรามองของการทำตลาดแล้วนะครับเราจะส่งลำพังไม่ได้มั้งถูกไหมฮะเราต้องมี เครือข่ายด้วยนะก็กรมส่งเสริมการค้าของประเทศ ก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการก็มี
อืม
matching ด้วยระหว่างผู้นำเข้าผู้ส่งออก
อือฮึ
หรือว่า distributor wholesale ในประเทศคู่ค้า
อืม
นอกจากนี้ก็พาผู้ส่งออกไปแสดงสินค้า
อือฮึ
ในงานแฟร์ต่างๆทั่วโลก นี่ก็เป็นงานหนึ่งในหลายๆงานของกรมส่งเสริมการค้าของประเทศ
ค่ะ
ก็เช่นเดียวกันครับคุณนำเข้าส่งออกคุณต้องกลับมาที่กรมผมกรมค้าต่างประเทศ
อะฮะ
ก็ต้องดูว่าคุณถูกควบคุมหรือเปล่าหรือไม่ควบคุมอย่างไร
อืม อืม
โดยเฉพาะการใช้สิทธิ์ เอฟ ที เอ ก็ต้องมาขอใบรับรองนะครับใบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าที่กรมการค้าต่างประเทศ
อืม
ก็จะได้บอกว่าสินค้าที่ส่งออกไปเนี่ยมีถิ่นกำเนิดจากประเทศไทย
อืม
เพื่อที่ได้รับสิทธิ์ การส่งออกไปภายใต้ เอฟ ที เอ ก็คือการลดภาษีนำเข้าในประเทศนั้น
อือฮึ
นะครับก็ยังมีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า นะครับที่ช่วยพัฒนา เอส เอ็ม อี
ค่ะ
มีมีโปรเจกต์มากมายครับนะครับแล้วก็มีวิธีการมีสัมมนา มีจัดอบรมเยอะแยะมากมายให้กับเอส
อืม
เอ็ม อี อันนี้ก็อยู่ภายใต้การรับผิดชอบของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
อือฮึ
แล้วก็ยังมีกรม ทรัพย์สินทางปัญญา
อืม
นะครับถ้าสินค้าท่านนะกลัวได้ถูกละเมิดในประเทศนั้น
ค่ะ
ท่านก็ไปจดที่กรมทรัพย์สินได้ นะครับหรือแม้กระทั่งสินค้าที่นำเข้าหรือสินค้าขายในประเทศก็ตามท่านก็ไปจดลิขสิทธิ์สิทธิบัตรได้
อืม อะฮะ อืม
มันกระทรวงพาณิชย์ก็เหมือนกับเป็น one stop service ประเภทหนึ่งสำหรับการค้าระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ ชัดเจนทีเดียวทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจระหว่างประเทศนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะท่านอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศนะคะคุณรณรงค์ พูลพิพัฒน์ที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เห็นชัดเลยนะคะที่ท่านอธิบดีเล่าให้เราฟังนะคะจริงๆแล้วกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเหมือนเป็น one stop service นะคะแต่ละกรมเนี่ยก็มีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าช่วยเหลือผู้ประกอบการในแต่ละด้านค่ะอย่างแรกตั้งคำถามก่อนนะคะว่าประเทศที่เราไปทำการค้าระหว่างประเทศด้วยนั้นมี เอฟ ที เอ หรือเปล่านะคะถ้าไม่มีหรือว่าเราทำธุรกิจกับประเทศไหนเยอะๆเนี่ยนะคะสามารถ voice มาที่กระทรวงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหลังจากนั้นก็ไปดูด้านของการตลาดนะคะแล้วก็ดูเรื่องของใบอนุญาตต่างๆนะคะรวมถึงในด้านของการพัฒนาธุรกิจแล้วก็กรมทรัพย์สินทางปัญญาด้วยซึ่งในส่วนของด้านกรมการค้าต่างประเทศเนี่ยสิ่งที่ท่านเล่าให้ฟังนะคะคือวันนี้เราเห็นโอกาสมากขึ้นของการค้าผ่านแดนคือผ่านจากประเทศไทยไปยังประเทศอื่นๆนะคะแต่ว่าอาจจะเห็นความท้าทายในการค้าชายแดนอยู่บ้างอย่างไรก็ตามค่ะสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ทำนะคะสิ่งที่กรมทำเนี่ยนะคะก็คือเราเห็นนายกเศรษฐาเนี่ยเดินทางไปแล้วเพื่อไปเห็นปัญหาแล้วก็พยายามที่จะปิดช่องโหว่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบโลจิสติกหรือแม้แต่การทำให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ใน one stop service ในพื้นที่ใกล้เคียงกันเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ลดบรรดาอุปสรรคต่างๆนะคะซึ่งวันนี้ก็ต้องยอมรับแหละค่ะว่าผู้ประกอบการไทยอาจจะไม่ได้ทำธุรกิจง่ายนะเพราะว่าคู่แข่งไม่ได้มีแค่คนไทยแต่ว่ามีต่างชาติด้วยแต่ก็เชื่อนะคะว่าถ้าเราทำร่วมกับทางด้านของภาครัฐเองนะคะการค้าระหว่างประเทศของไทยก็จะไปต่อได้อย่างแน่นอนแต่ว่าอย่าลืมกติกาใหม่ๆของโลกเช่นเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็มีโอกาสไว้พูดคุยกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับขอบคุณสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ